สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน รถหยอดข้าว 8 แถว เกิดส่ำนี่ เกิด 2 แถว เกิด 2 แถว แถวนี้ก็ 2 ข้าวบ่ลง แถวนี้ 3 แถว แถวที่ 4 ลงแหน่บ่ลงแหน่ แถวนี้ 1 2 3 4 5 5 แถว บ่เกิดแถวหนึ่ง แถวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 แถวนี้เกิด เบิ่งสภาพส่ำนี่ เกิดส่ำนี่ โอ้ มา เอาใหม่เลย ปั่นถิ่มเลย ส่ำนี่ เบิ่งติล่ะรถจอด ได้ส่ำนี่พี่น้อง สองแถวส่ำนี่ ที่เหลือสิให้มาดำเอาบ่ มาสามจั่งใดจั่งสิเฮ็ดได้ คนขับรถก็บ่เป็น ปรับบ่เป็น นะ เกิดเบิ่งติล่ะ มันเกิดส่ำนั่นล่ะ โอ้ย มันสู้คนหว่านบ่ได้เลยพี่น้อง สู้คนหว่านบ่ได้ แถวทางนี้ก็เกิดบ่ส่ำใด ถามว่าถ้าเกิดส่ำแถวนี้เด้อ นี่ส่ำแถวนี้ ก็คือถือว่าเอาได้อยู่ แต่ต้องให้เป็นแนวแถวจั่งซี้ไปตลอดเลย บ่ฮอดดอก น้ำมันส่ำนี้มันบ่ฮอดดอกพ่อ เออ เดี๋ยวสิดันลงไปดอก ใส่คนหว่านนี่เกิดดีกว่า โอ้ ทางผมก็จูดบั้งไฟ โอ้ บั้งไฟก็บ่ได้ไปเบิ่งพี่น้อง เอ้า ผู้จูดก็จูดลงไป บ่ไปดอก สถานการณ์เงินบ่คล่อง ปีนี้น้ำมันแพง บ่ไปดอก เอ้ย พี่น้อง เฮ็ดนา เทิงฝนตกเทิงนี่ ซ้ำซาก จำเจแล้วยังบ่พอ มาเจอจั่งซี้พี่น้องเอ้ย บั้งไฟก็ขึ้น พอบั้งไฟ โอ้ย นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ดอก หม้องที่ปั่นไว้แล้ว นี่เกิดจั่งซี้คือกัน เกิดสองแถวสามแถว ร่องหยอดแปดแถว โอ้ ปวดหัว หมดเงินอีก นี่ถ้าบ่แม่นรถเจ้าของนี่แม่นตายเดะพี่น้อง ถ้าแม่นจ้างเขามาปั่น อยู่นี่2ไร่3งาน ถ้าแม่นจ้างเขามาปั่นก็ไร่ละ300ให้เขา3ไร่900พู้นพ่อป๋าไปเอาข้าวปลูกมาแล้ว เพิ่นมาสิหว่าน ให้พี่น้องเบิ่งว่า งานนี้บ่ผ่านดอกรถหยอดข้าว คือ คนขับก็ต้องเก่งต้องมาศึกษาเรื่องอันนี้เด้อพี่น้อง เรื่องเครื่องหยอดข้าวนี่ ถ้าเวลามันบ่ลงบ่แม่นเราสิขับไปอย่างเดียวเราต้องเบิ่งข้าวพร้อมนะว่ามันข้าวลงท่อหรือบ่ลงจั่งซี้ มาหยอดจั่งซี้ก็ไร่ละ200เลย แล่นหาเอาซื่อซื่อนี่ไร่ละ200เลยหยอดข้าวนี่ ผมปั่นไร่ละ300หนักกว่าหยอดข้าว ไป มันต้องหยอดเป็นต้องคนทำความเข้ารู้จักกับเครื่องหยอดว่ามันลงบ่ลงต้องเบิ่งข้าวได้ เบิ่งว่าข้าวลงบ่ลง นี่ถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ถือว่าเสียหายหลายเด้อพี่น้อง ถ้าจ้างคนนี่ก็สิบ่แม่นหว่างจักซาวพู้นบ่ คนละ300 6,000 6,000ซื้อข้าวใส่เล้าไว้กินเองก็ได้ พู้น ทางบั้งไฟก็ดูดดมท่าเดียวอยู่พู้น โอ้ย เอาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะ เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนครับ ที่เฮ็ดนารู้ว่ามันยากอยู่ครับพี่น้อง ยากแรงล่ะปีนี้ ผู้ลางคนก็หว่านตม ผู้ลางคนก็ได้หว่านแห้ง ผู้ลางคนก็หว่านเปียกเปียกได้มาเข้าหว่าน ห่าฝนบ่มานี่ก็สิเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้กัน น้ำมันก็แพง สู้ช่วยกันไป เฮ็ดช่วยกันไป สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เป็นจั่งใดรถหยอด ข้าวขึ้นได้จักคืบนี่ล่ะ เป็นจั่งใดบาด แปนบ่ข้าวหยอด พ่อใหญ่ม่อนหว่านเองเลย มาข้าวใส่เลย หายห่วงคราวนี้ หว่านตม หม่องหั้นขี้คร้านเอาลงครับ น้ำมันบ่หลาย ถ้าเอาลงก็สิต้องน้ำหลายกว่านี้จักหน่อย จั่งสิเอาลงได้ เพราะว่าถ้าเอาลงไปแล้วก็มันก็สิเป็นเละขี้ตม ส่ำบ่ได้สูบน้ำ เฮ็ดยากครับ พอดันลงไปแล้วน้ำมันก็บ่ไหลขึ้นมา เป็นขี้ตมแล้ว นี่ล่ะ นาหยอดบ่ได้ผล อย่าเอามาให้กูเห็นเด้อ เครื่องหยอดปีหน้า เป็นจั่งใด ได้หว่านตมบ่บาด เหนียวครับ นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ มันเอาเรียบบ่ได้ดอกครับพี่น้อง พ่อเอาต้นไม้ออก เอาต้นหว้าออกจากนา มันก็ลง เฮ็ดเอาบ่ได้ เฮ็ดเอาบ่ค่อยได้ปานใด ปีกายก็มาตกหลุมหม่องเพิ่นเอาออกนี่ล่ะ นี่ล่ะครับ นาหยอดบ่ได้ผล มึงลงเทื่อละสองร่องสามร่อง เฮ็ดให้กูพอได้ดันนา ปั่นนายากยาก มึงเจอรุ่นนี้ สบายใจกว่า สองมือพ่อใหญ่ม่อน สำบายใจ เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ลูกชายข้อยก็เกลียดแต่ขี้ตม ฝากพี่น้องที่รับชม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ